สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านยายเล็ก at YouTube นะคะ วันนี้อยู่ในครัวเช่นเดิมค่ะ ครัวยายเล็กครัวยายเล็กนะคะครัวน้อยๆมินิมินิแค่นี้แหละค่ะ อยู่คนเดียวนะคะ ครัวไม่ใหญ่เนาะวันนี้จะมาในเมนูแซ่บง่ายๆค่ะเพื่อนๆ มาแซ่บนำกันเด้อพี่น้อง ใครอยู่แถวนี้มาแซ่บค่ะ ใครอยู่แถวนี้มาแซ่บมาแซ่บกับคนงามเสียงแหบๆแบบนี้วันเราบอกเว้ยย่องเจ้าของงามแต่เช้าเลยยายเล็ก ก็ไม่เช้าสักเท่าไหร่เนาะ อืมตั้งเก้าโมงแล้วจะ ยายเล็กเนาะนี่ค่ะ วันนี้จะมาในเมนูตำถั่วค่ะพี่น้อง นี่ตำถั่วฝักยาวเนาะคนไหนชอบตำถั่วก็มานะคะ นะพร้อมแล้วพร้อมแล้วนะมาพร้อมกับเมนูทอดค่ะ วันนี้จะทอดปลาแห้ง เนื้อแห้งแล้วก็จะต้มไข่ค่ะ จะต้มไข่ด้วย กินกับผัก ผักอะไรคะนี่หน่อไม้หน่อโจดค่ะหน่อโจดหน่อโจดอ่าบ้านเฮาเนาะบ่ได้ปลูกค่ะ เก็บเอาอยู่ป่าเนาะค่ะเนาะนี่ หน่อแบบนี้เขาเรียกว่าหน่อโจดนะคะ เก็บเอาอยู่ป่านะคะ พี่น้องมาค่ะ ก่อนอื่นยายเล็กจะทำเมนูทอดก่อน เมนูตำเอาไว้ทีหลัง เดี๋ยวมันจะเซ็งค่ะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อสายแซบมานำกันเด้อค่ะไผ เอฟ ซี แซบมานำกัน จะตำตัวแซ่บๆค่ะมื้อนี้เผ็ดเผ็ดนัวนัวเปรี้ยวๆหวานหวาน อร่อยค่ะ มาเด้อแต่ยายเล็กจะจะทอดก่อนนะคะ กินกับข้าวเหนียวนี่ข้าวเหนียวนึ่งไว้เรียบร้อยแล้วอุ้ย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 กองปากแหว่งกับมาอ่างมูยายเล็กฮะแหว่งก็ช่างคนไม่แหว่งเนาะคุณยาย สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะคุณยายจ๋ามากินข้าวน้ำกันเด้อค่ะคุณยายมื้อนี้ยายเล็กสิตำถั่วแซ่บๆกับทอดทอดเนื้อค่ะ ทอดเนื้อทอดปลาแล้วก็จะมีไข่ต้มแล้วก็ผักตรึมค่ะ เก็บเอาอยู่สวน แล้วก็มีหน่อโจดนำค่ะคุณยาย อืมหน่อโจดนี่ซื้ออยู่ตลาดยายยายเล็กไปหาบ่บ่เป็นเนาะค่ะเนาะแต่ก่อนอื่นยายเล็กจะเฮ็ดเมนูทอดก่อนเนาะค่ะเนาะมาค่ะคุณยายมาถ่ากินข้าวนำกันเด้อค่ะ เชิญแซ่บสละละคุณยายจ๋า มามามา มาค่ะคุณยาย คุณยายอย่าเพิ่งกินข้าวเด้อมาถ่ากินกับยายเล็กเด้อจ้า มาถ่ากินข้าวกับยายเล็กเด้อค่ะ คุณยายจ๋า ใส่น้ำมันลงไปค่ะ เมนูนี้เครื่องปรุงไม่ยากนะคะเมนูทอดมีแค่น้ำมันอย่างเดียวส่วนส้มตำก็โดยทั่วๆไปค่ะก็มีพริกกระเทียม ถั่ว น้ำปลาปลาร้า อะไรพวกนี้นะคะ ผงนัวน้ำตาลมะนาวมะเขือเทศประมาณนี้ค่ะโดยทั่วๆไปเนาะ กระทะใหม่นะคะกระทะใหม่ ยายเล็กเผาเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ไม่รู้ว่าเผาได้ดีสักเท่าไหร่เนาะ มาค่ะมา มาดูมาดูมาดูเมนูทอดของยายเล็กนะจ๊ะ ยายเล็กได้ใส่น้ำมันลงไปแล้วค่ะพี่น้อง อืม ใส่น้ำมันประมาณนี้นะคะยายเล็กจะใส่ไม่มากแล้วก็จะทอดทอดไม่เยอะนะคะ ร้อนยังยายเล็กร้อนยัง เทสอ่ายังไม่ร้อนนี่นะ ยังไม่ร้อนนี่นะยายเล็ก ไม่เป็นไรเริ่มร้อนละเริ่มร้อนแล้วค่ะ เพื่อนดู ยังไม่ร้อนสักเท่าไหร่เนาะ แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะพี่น้องใส่ลงไปเลย เมนูทอดเมนูทอด ทอดไม่ยากนะคะยายเล็กจะใส่ประมาณนี้นะ แล้วก็จะทอดไม่เยอะนะคะจะทอด ทอดเนื้อแดดเดียวด้วยแล้วก็ทอดปลาด้วยค่ะพี่น้องนี่เห็นไหมคะ ยายเล็กให้พี่น้องเมืองน้ำเนี่ย นี่ค่ะทอดเนื้อนะคะพี่น้อง